จะทำยังไงให้จับใจบอสหรือว่าจับใจแฟนคลับ จับใจพี่น้องชาวไทยให้ได้มากที่สุด พี่ฟ้าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินกว่าแรงที่เราจะทำซึ่งเราผ่านมาแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆวันนี้หนักใจแทนกรรมการ เพราะว่าทุกคนสวยหมดเลย แต่ว่าใครที่จะโดดเด่นมากที่สุดในค่ำคืนนี้ แล้วก็พลาดน้อยที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ก็รอต้อนรับนะคะ Miss Grand นครปฐม 2023 คนใหม่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะที่เวที Miss Grand Thailand 2023 รอชมนะคะว่าใครจะได้เป็น Miss Grand Thailand นครปฐม 2023 เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ค่ะ
ครับผมและอิงฟ้าครับ ในฐานะที่อิงฟ้าเป็นตัวแทนของทีม Miss Grand Thailand ในปี 2022 รวมถึงนะครับกับกองประกวด Miss Grand Thailand นะครับอย่างคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลด้วยนะครับ อยากจะให้อิงฟ้านะครับได้กล่าวแสดงความยินดีนะครับให้กับ Miss Grand นครปฐมที่วันนี้ได้รังสรรค์งานสุดยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับให้กับจังหวัดนครปฐมครับ
ขออีกรอบได้ไหม
อิงฟ้ามีอะไรอยากจะกล่าวแสดงความยินดีให้กับทีม Miss Grand นครปฐมในวันนี้ไหมครับ ที่วันนี้ได้รังสรรค์และสรรสร้างงานยิ่งใหญ่ขึ้นมาในครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องชม PD ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ พี่ฟ้าก็ชมทั้งทางไลฟ์สดแล้วก็หน้าจอด้วยนะคะ ว่าแบบจัดงานได้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อยู่ที่น้องๆแล้วว่าใครจะได้เป็นตัวแทนของ Miss Grand นครปฐม 2023 นะคะ ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เมื่อเข้าไปอยู่ในกองแล้วเนี่ยอย่าจมอย่าหายเด็ดขาดเลยนะคะ เรายังมีเวลาอยู่เพราะว่าก่อนจะถึงตอนที่เราเก็บตัวก็คือเดือนเมษายนยังมีเวลาให้น้องๆเนี่ยให้น้องได้ทำการบ้าน ว่าอะไรเอ่ยที่จะทำให้เราโดดเด่นมากกว่าคนอื่น อะไรเอ่ยที่จะทำให้เราคนอื่นจำเราได้ว่าเราเนี่ยแหละคือนครมิสแกรนด์ปฐมนะคะเรานคร
<laughs> โอ้ <laughs> ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบาย
มิสแกรนด์นครปฐมนะคะ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอิงฟ้าวราหะรวมถึงคุณณภัทรชมพูและชาลอตด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองคนด้วย
ปฐมไปนะคุณนะ